นี่คือยักษ์ใหญ่ทางด้านการผลิตไฟฟ้าจากขยะ
ใช่
รายแรกและใหญ่ที่สุดในภูมิภาค
คืออันเนี้ย
คือขยะที่เข้าไปในโรงงานเขา
ค่ะ
และผลิตไฟฟ้าออกมา มีขยะเท่ากับศูนย์
คือแล้วปัจจุบันเนี่ยแนวคิดอย่างนี้การทำ business แบบนี้เนี่ย popular หรือนิยมมากในต่างประเทศ
นี่ คืออุตสาหกรรมของโลก
มาดูอีกหนึ่งบริษัทค่ะเพราะว่าบริษัทนี้ก็เป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอนาคตเช่นเดียวกันนะคะเรื่องของพลังงานต่างๆแล้วก็รวมถึงโรงไฟฟ้าด้วยนั่นก็คือ TPI โพลีนพี่โอ
นี่คือยักษ์ใหญ่ทางด้านการผลิตไฟฟ้าจากขยะ
ใช่
รายแรกและใหญ่ที่สุดในภูมิภาค
ค่ะสำหรับนะคะ TPI โพลีนเนี่ยคุณภัคพลเรียวไพรัตน์รองกรรมการผู้จัดการสายบัญชีแล้วก็การเงินได้บอกพูดถึงแนวคิดแล้วก็พูดถึงอนาคตที่กำลังจะเดินไปเพราะว่าตอนนี้สามารถที่จะประมูลโรงไฟฟ้าได้มา2แห่ง
ครับ ครับ
ตั้งเป้าเลยค่ะว่าจะมีกำลังการผลิตไฟฟ้า 474 เมกะวัตต์ในปี 2023 ถึง 2024 นะพี่โอมีกำลังการผลิตไฟฟ้า 582 เมกะวัตต์ในปี 2027 ถึง 2028 คือเพิ่มขึ้น
ครับ
เพราะอะไรเพราะว่าไปประมูลชนะโรงไฟฟ้าขยะที่สงขลาแล้วก็โคราชมาด้วย
และโคราชนี่เขาทำขยะแบบ
2 ที่
Waste Zero นะ
คืออันเนี้ย
คือขยะที่เข้าไปในโรงงานเขา
ค่ะ
และผลิตไฟฟ้าออกมา มีขยะเท่ากับศูนย์
คือแล้วปัจจุบันเนี่ยแนวคิดอย่างนี้การทำ business แบบนี้เนี่ย popular หรือนิยมมากในต่างประเทศ
นี่ คืออุตสาหกรรมของโลก
ถูกต้องพี่โอพูดถูก
เพราะทำมาจากขยะแล้วไม่ก่อให้เกิดมลพิษ ในพื้นที่
ใช่
และสมมุติเอานะ
ค่ะ
สมมุติคุณดูนะโอกาส opportunity บริษัทประกาศเข้าไปสู่โหมดของ net zero carbon
ค่ะ
โอเคนะ
ค่ะ
แล้วถ้าคุณ net zero carbon แล้วคุณยังซื้อผลิตไฟฟ้าที่เป็นขยะและก่อให้เกิดคาร์บอน คุณเข้าสู่โหมดนั้นไหม
ไม่ได้
ไม่ เพราะฉะนั้นคุณต้องซื้อไฟฟ้าจากนี่ถูกไหม
ถูกต้องนะคะ
คุณเห็นภาพไหมวงโซ่วงจรของธุรกิจเนี่ยมันพันอยู่ตอนนี้หุ้นตัวนี้เขาบอกว่าจะเป็นหุ้นของอนาคตเช่นเดียวกัน
ใช่ต้องไปฟังนะคะว่าการดำเนินธุรกิจเป็นอย่างไรเชิญเลยค่ะ
ครับอย่างที่อธิบายไว้นะครับ474 เมกะวัตต์ในปี 23 ถึง 24 นะครับปี 27 ถึง 28 เนี่ยเราไป 582 เมกะวัตต์ถามว่านอกจากเมกะวัตต์ที่เพิ่มขึ้นแล้วยังมีอะไรต่อเชิญหน้าต่อไปนะครับ ถามว่าในอนาคตเราจะมีอะไรปัจจุบันผมได้ลงไปเซ็นสัญญาสัมปทานขยะกับทางอบจ.สงขลาเรียบร้อยแล้วนะครับทำประชาพิจารณ์ไปแล้วเมื่อเดือนมกราที่ผ่านมานะครับตอนนี้กำลังรวบรวมสรุปเพื่อส่งเล่ม
อืม
COP นะครับเรื่องสิ่งแวดล้อมให้กับทางกกพ.นะครับแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยก็กำลังติดต่อกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค PEA นะครับให้ทาง PEA เนี่ย เซ็นสัญญา รับซื้อไฟจากเรานะครับ ไฟฟ้านะครับเราจะขายอยู่ที่ 7.92 เมกะวัตต์นะครับ
อืม
ส่วน ค่ากำจัดขยะหรือ Tipping fee เนี่ยนะครับอยู่ที่350 บาทต่อตัน
อืม
ขยะนะครับขึ้น 10% ทุกๆ3ปีนะครับ
ครับ
ส่วนค่าไฟนะครับ fix แล้วนะครับอยู่ที่ 5.78 บาทต่อหน่วยนะครับเป็นในเวลา8ปีแรกนะครับ
ถ้าอย่างนี้ก็กำไรดีครับถ้าฟังดูอย่างนี้มีค่ากำจัดขยะ350 ขายไฟได้แพงกว่า4
ครับ
บาทเอาง่ายๆนะฮะ
ใช่ครับ
อย่างนี้ก็
เนี่ยค่ะธุรกิจอนาคต
ใช่ไหมเห็นไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้น การเลือกลงทุน จึงเป็นหัวใจสำคัญของนักลงทุน
ใช่ค่ะ
ในภาวะแบบนี้เลือกให้ถูก หุ้นปีขานเขาบอกว่าทะยานกว่าที่หลายๆคนคิด
ใช่ถึงแม้ว่าเราจะเผชิญกับปัญหาทางด้านเศรษฐกิจรวมถึงการระบาดของโควิดทั่วโลกด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาสำหรับรายการฐานทอล์กแล้วนะคะคุณบากบั่นดิฉันวิลาสินีทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ